นี่ก็คือหมูที่เราจับเสร็จแล้วนะคะพี่ๆคะ เราก็จะเอามาไว้คอกใหญ่ของฟาร์มของเราเองนะคะ มื้อนี้เราก็พามาจับหมูรุ่นสามกิโลห้าฮอดรุ่นสี่โลอีกแล้วนะคะ เราก็มาถามเบิ่งเนาะค่ะว่ามื้อนี้เราสิได้จับได้จักตัว เราก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พ้อกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยเดินตามรอยพ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจแก้มด้วยนะคะไปรับชมเลยค่ะ มื้อนี้น้องแก้มก็จะพาพี่ๆทุกคนมาจับลูกหมูนะคะ นี่ก็คือ
นึกว่าบักซีดาไหลเม็ด
น้องหมูที่เพิ่นนอนอยู่นะคะ คือทรงเพิ่นบ่ย้านคนเลยนะคะพี่ๆคะ นี่นะคะ ลูกหมูเพิ่นก็นอนเล่นนะคะ เราก็มาเบิ่งก่อนเนาะค่ะ เราจั่งสิจับนะคะ พี่ๆคิดว่าหมูคอกนี้น้องแก้มสิจับได้จักตัวเนาะจ้า เราจับตั้งแต่รุ่นสามกิโลห้า สามจุดห้าฮอดสี่โลเนาะค่ะ ตอนนี้เราก็สิมาร้อยเอาขาเพิ่นนะคะ
จะจับแหงจะจับแหงกัน ค่อยๆค่อยๆ
เพราะว่าเราก็สิโรยหัวอาหารไว้ น้องแก้มจับรอบเดียวหมูกระเจิงเลยค่ะพี่ๆคะ เพิ่นตกใจเนาะค่ะ แต่บ่เป็นหยังนะคะ เพิ่นก็สิกลับมากินหัวอาหารคือเก่านะคะ
ได้ครับ
เราก็จั่งสิลุ้นแล้วก็จับเอานะคะพี่ๆคะ
ตัวนั้นต้องสั่งก่อนครับ แม่นได้ขาวตัวขาวกับตัวใหญ่แล้วสี่นั่นครับ แม่นครับ
นี่ค่ะเขาจับไปแล้วนะคะตัวหนึ่ง พี่ๆลุ้นเหมือนกับน้องแก้มบ่คะว่าหมูคอกนี้จะได้จักโตนะคะ
ออกว่าแล้ว คมไหวที่ลูก
หมูก็มีหลายแบบหลายสายพันธุ์เนาะค่ะ บางตัวก็เป็นลายแตงไทย ตัวบางตัวก็เป็นสีดำออกสีขาวนะคะ อยู่นี่ก็ทั้งไก่ ทั้งแมว
ตอนเปิด
ทั้งเป็ด แล้วก็ทั้งหมูนะคะพี่ๆคะที่น้องแก้มเห็นเนาะค่ะ เราก็จะมาค่อยร้อยๆขาเพิ่นเอานะคะเพราะว่า
นี่นี่แม่นแม่นครับตัวใหญ่แล้ววะ แม่นครับ
เราสิบ่ตบนะคะ เราก็สิเลือกตัวที่ใหญ่ที่สุดนะคะ เอาก่อนเนาะค่ะ ส่วนตัวใดน้อยเราก็สิเอาไว้เนาะค่ะพี่ๆคะ ผู้ใดมีลูกหมูก็สามารถติดต่อมาบอกน้องแก้มได้นะคะ เราก็สามารถไปรับได้นะคะ
นี่นี่เกี่ยมเออนี่
แต่ก็เป็นแค่
แม่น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 ครับ
บางหม้องเท่านั้นนะคะก็ลองมาสอบถามราคากันได้นะคะพี่ๆคะ
ลำบ่ฮอด
ส่วนไผแม่หมูน้ำนมบ่ดีก็สามารถติดต่อซื้อยาน้ำนมทาง อ่า ฟาร์มน้องแก้มได้นะคะ ฟาร์มน้องแก้มก็มียาน้ำนมจำหน่ายขายเหมือนกันนะคะพี่ๆคะ
แล้วยังตัวนั้น
มื้อนี้น้องแก้มไปจับหมูน้องแก้มก็ได้เอายาน้ำนมไปส่งพี่เพิ่นด้วยนะคะ เพราะพี่เพิ่นสั่งเนาะค่ะ
ได้ได้ครับ
นี่นะคะ เราก็สิมาหาร้อยเอานะคะ แต่ว่าก็ได้บ่เบิดเนาะค่ะพี่ๆคะ บางตัวก็ยังตัวน้อย บางตัวก็ยังบ่ฮอดนะคะ
ที่เต็ม
บางตัวก็ อ่า สามจุดสี่ บางเทื่อเราก็ซอยซอยไปแหน่นะคะ นี่ก็อีกหม้องหนึ่งนะคะ เพิ่นก็กำลังกินหัวอาหารเราก็สิมาสอยขาอีกนะคะ
แก้มนี่แก้มแก้มนี่ตัวหนึงแก้ม ลองเอาไปสร้างเบิ่งนี่ตัวขาวๆนี่
นี่ก็คือคอกเดียวอยู่หม้องเดียวนะคะพี่พี่คะ แต่ว่า
แม่นแม่น
อ่า มันจะมีหม้องกินอาหารเพิ่นหลายหม้องนะคะ เราก็สิมาเลือกมาจอบมาซอมเอานะคะ ตัวใดใหญ่ใหญ่แหน่เราก็สิลองชั่งเบิ่งนะคะว่าน้ำหนักมันฮอดบ่นะคะ เราก็มาลอยขากันเลยค่ะ แต่ว่าน้องแก้มจับบ่ได้นะคะพี่พี่คะ นี่ค่ะ หมูคอกนี้ก็ถือว่าโตอ้วนอยู่นะคะพี่พี่คะ นี่ค่ะ เรามาเบิ่งกันนะคะว่าตัวต่อไปเราสิได้ตัวใดเนาะค่ะ นะคะพี่พี่คะ ตอนนี้ลูกหมูเพิ่นก็กำลังกินอาหารอยู่เนาะค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ ตอนนี้เราก็พากันจับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พี่คะ น่าจะได้ประมาณสิบตัวนะคะ เพราะว่าอยู่ใน อ่า กรงเดียวกันนะคะ แล้วก็แน่นนำนะคะ หมูคอกนี้น้องแก้มก็จำบ่ได้นะคะว่าจับได้ทั้งเบิดจักตัวนะคะ เพราะเราก็จับมาโดนแล้วนะคะ ตอนนี้พ่อน้องแก้มก็กำลังผูกเชือกนะคะพี่พี่คะ
มันทายบ่เพิ่นจังได๋บัด
ตอนนี้เราก็กำลังยกหมูขึ้นรถนะคะ
มันสิได้เองก็ว่า
ก็น้องแก้มบ่ได้ยกนะคะ พี่เพิ่นก็ช่วยน้องแก้มยกนะคะพี่พี่คะ ตอนนี้ลูกหมูก็มาถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือหมูรุ่นสามกิโลห้าฮอดห้าโลนะคะพี่พี่คะ โตใหญ่ใหญ่อ้วนอ้วนทั้งนั้นเลยค่ะ หลังจากเราจับเสร็จแล้วเราก็สิเอามาไว้นี่กันเนาะค่ะ ในคลิปนี้น้องแก้มขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย